ฮาเวิร์ด หวังตอกกลับเอ็มมี่ แม็กซิม ให้หยุดทำร้ายผมและภรรยาสักที กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ชาวเน็ตนั้นต่างให้ความสนใจมากพอสมควรค่ะ หลังจากที่หนุ่มฮาเวิร์ด หวังได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวตาน้ำข้าวสุดเซ็กซี่ โดยก่อนหน้านั้นหนุ่มฮาเวิร์ด หวังได้ประกาศแต่งงานกลางอินสตาแกรมซึ่งทำเอาสาวเอมมี่ อมลวรรณหรือเอมมี่ แม็กซิม อดีตแฟนเก่าของหนุ่มฮาเวิร์ดออกมาโพสต์เศร้าตัดพ้อที่ถูกแฟนตัวเองหักหลัง โดยการไปจดทะเบียนสมรสตอนที่กำลังมึนเมาค่ะ ซึ่งงานนี้ฝ่ายชายก็ได้โต้กลับว่า ผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับ ตามที่เอมมี่ให้ข่าวไปไม่เป็นความจริงเลยสักนิดครับ ผมกับเอมมี่เลิกกันก่อนที่ผมจะมาเจอแฟนผมคนนี้ เราคบหาดูใจกันมาประมาณ สาม ปี ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน ผมไม่รู้นะครับว่าทำไมเอมมี่ถึงให้ข่าวแบบนี้ แต่ผมต้องการที่จะอธิบายความจริงให้ทุกคนรู้ และเพื่อให้เกียรติภรรยาของผมครับ ขอบคุณทุกคนที่แสดงความยินดีกับเราทั้งสองคน และผมอยากฝากบอกผู้หญิงคนนั้นให้หยุดทำร้ายผมและภรรยาสักที ตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้ว เลิกให้ข่าวอะไรที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับผมนะครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ไป ก็มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มฮาเวิร์ดกันเพียบ รวมถึงภรรยาของเขาอีกด้วยค่ะ